สวยละไม่มีปืนชาร์จ สวยละไอ้นั่นจับลูกซองไอ้นั่นจับลูกซอง โอ้โหยิงไม่โดน มันยิงไม่โดน ลุยดิลืมไปว่ามีตายเกิด โอเค ลูกซองนะน่ะไอ้นั่นก็ลูกซองเจอทอมสันไปเป็นไงมีตัวหนึ่งลูกซองเหมือนกัน นั่นไงลูกซองเหมือนกันลูกซองลูกซองโอเคร่างทองพอร่างทองไม่เล่นละไปละบ๊ายบาย
Double kill.
ถ้ามีร่างทองก็วิ่งหนีนะครับทุกคนไม่ต้องเสียเวลาชาร์จวิ่งหนีได้คิวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เฮ้ยนี่ไง โอเค อ้าว ไปอยู่นี่เหรอ รู้ดีอันนี้รู้ดี ถือว่ารู้ดีถือว่ารู้ดี ถือว่ารู้ดี โอเคพี่โอเคไม่เงยเรียบร้อยปิดจ็อบมันได้สักทีไปมาต่อโหดู airdrop ทุกคนดู airdrop มาแล้ว อุ้ย เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เดี๋ยวหาปืนใหม่เออพาราเฟลพาราเฟลเล่นปืนใหม่เล่นปืนใหม่เดี๋ยวไปซื้อทุกคนเดี๋ยวไปซื้อมันซื้อมันมีขายใช่ปะมันมีขายนี่ไง จัดไปนี่มาแล้ว แถวนี้ไม่มีคนเลยเออนี่ไงนั่นไง ไปดีครับตรงไหนมีเราไปครับ อืมเน้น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 ในนัดเดียวเน้นเน้นนะครับน้องให้เป็นหนึ่งธงปัง ไปแต่เขาไม่ได้ดูหรอกก็เลยให้ โอเคซื้ออะไรดีมีอะไรซื้อไหมวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย เอาเอาวางผิดวางผิด ซานติโนไปซ้ายเดี๋ยวผมไปขวาซานติโนโอ้โหไม่โดน โอเคร่างทองไปละไปละร่างทองไม่อยู่ละไปละโอเค ชอบว่ะเวลาเจอไอ้พวกร่างทองทั้งหลายอ่ะไอ้ skill อมตะ skill ตัวละครใหม่ชอบจะจัดพอเห็นเป็นร่างทองแล้ววิ่งหอยเลยปิดไอ้ wall หนีเลย หนีสามวิได้เอ้ยหนีได้หนีได้ก็คือเท่ากับว่าเรารอดนะครับเราเราได้ฆ่ามันฟรีๆเลยแบบเราไม่ต้องเสียเวลาชาร์จมันฮะ มันเอา skill ไอ้ไอ้นั้นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่ชุบชีวิตตัวเองมาด้วยเห็นไหม มันสำหรับเวลาโดนยิงไกลๆแต่มันก็ไม่ทันเรานะฮะ เอ้า skin skin ปืน พี่สิเอาจริงนะถ้าเองไม่พิมพ์ว่าพี่ไม่ใส่ skin ปืนพี่ก็ไม่เห็นนะเนี่ยแม่งดู skin ปืน skin ปืนพี่ดิ แม่งเอ้ย skin ปืน โอ้อะไรมันจะเป็นอุปสรรคให้ขนาดนี้วะเนี่ยคือบอกว่าไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วพอมาเล่น skin ปืน เพิ่งสุ่มได้แท้ๆ โอ้ แม่งเอ้ย ไม่ค่อยมีประโยชน์ใช่ผมสำหรับผมคิดเป็นโนหนึ่งเลยสำหรับ skill ที่ไม่มีประโยชน์ใน Free Fire แม่งลืม skin มา ขวามีคน เราจะแกล้งไม่เห็นเขานะแล้วเราก็จะยิงเขา เราต้องดัน อุ้ย <laughs> โดนวง กูก็จะโดนวงเหมือนกันกูก็จะโดนเหมือนกันใจเย็น <laughs> ขอบคุณมากนะครับเจ้าวงน้อย ที่ช่วยข้ารอดพ้น วงน่ารักจังเลย วงอย่าพึ่งนะวงวงกำลังชมน่ารักเลยเฮ้ย วงน่ารักจังเลย วงน่ารักจังเลย วงอย่าพึ่ง น้องวงอย่าพึ่งจ้าน้องวงน้องวงน่ารักจังเลยน้องวงโอเค ไปต่อ <laughs> เฮ้ยผู้สาวผู้สาวผมให้แค่ชุดเดียวผู้สาว แม่งผู้สาวมีเกาะว่ะผู้สาวเกาะหนาวว่ะ ผู้สาวเกาะหนาวว่ะ ทานิโน่ไป
Rampage.
อืม step นี้บอกเลย ลำอาจารย์ซีแคทอาจารย์ซีแคทฝึกมา ก็เรานี่แหละ ไป ตั้งชื่อว่า อะไรดีวะ เนอะช่างเถอะลืมนึกไม่ออกช่างแม่งเถอะไปลืมไปซะ โอเค เรียบร้อย step นี้ก็เหมือนกัน step กระสุนทะลุ ice wall นะฮะ มันอยู่ที่ความเร็ว ข้างล่างมีคนกำลังจะโดนเรางัด ในสิบวิสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ ศูนย์
Killing spree.
เรียบร้ อย step ยิงแล้วเปิดกระเป๋าทำให้กระสุนกระแส ลมเร็วขึ้นผลักกระสุนให้โดนศัตรู เผลอกดไม่เกี่ยวหรอกนะไม่ต้องฟังหรอกนะพูดไปมั่วๆแล้วก็ step นี้ทุกคนเป็น step อีก step หนึ่งเรียกว่า step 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 เดี๋ยวนะเรียกว่า step แม่งไอ้นั่นมันใช้มุม bug ว่ะ เอ้ยไอ้นี่ใช้มุม bug อันนี้เรียกว่า step อืม step อะไรดีวะโอ้ยไอ้นั่นแม่งแม่ง โอเค ไอ้นี่ step นี้เรียกว่า step โอ้ย step นี้เรียกว่า step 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 ไม่อืมแม่งไม่ได้ใช้สักทีว่า step เนี่ย เฮ้ย มันเอานะไอเนี่ยผมดูฉากเชิงมันมันเอานะไอเนี่ย อะไรของพี่เนี่ยอะไรของพี่กูนึกว่าจะตึงเปี้ยโป๊ปาพูดปาดอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ อะไรวางระเบิดอะไรระเบิดวางทำไมระเบิดอ่ะ โอ้ ชนะชิวๆ <laughs> ที่หนึ่งเกมนี้ไปได้สวยนะทุกคนกับ step อะไรก็ไม่รู้พูดมั่วไปทั้งเกมอ่ะไม่ต้องฟังหรอกนะเมื่อกี้ไม่มีประโยชน์สักอย่าง สิบ kill สองพันแปดร้อยยี่สิบแปด damage นะครับทุกคน อยู่ที่ฝีมือนะครับไม่ใช่ step เมื่อกี้ฝีมือแล้วก็บวกความฟลุกแล้วก็ดวง เออ สุดยอดนะครับ เออแม่งไม่ได้ใส่ skin นี่หว่า